กันนะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคนพอๆกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง
จัดให้ละพี่น้อง เอฟซีเพิ่นว่าคิดฮอดน้องมี่เอาแต่ปลาลุงว่าไปเล่นน้ำน้องมี่แหน่เคยหลาเศร้าหลา
ก็เลยมา มาบัดนี้ก็เห็นกองอิฐพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเล่นเรือนเขาลุงพี่น้อง
ใส่เสื้อกันยาวก่อนนี่ใส่เสื้อกันยาวจะลงมาอ่ะ
จัดให้ตามคำขอพี่น้องเอ้ย อย่า อย่าล้วนวะ <laughs> เจอกับเสือ
เสือน้อย
หยังล่ะ
เสือน้อย
เสือน้อย ไอ้มี่นะ ไปแล้วแม่ไปหาไอ้มี่ เสือน้อยว่าซั่น
เสือน้อย
สิไปไสบัดนี้ เออ
ใจมาเล่นแม่อยากไปบ้านยางไปลงไปตามไป
ของเล่นของเล่น
ท่าอีนะ
เกิดมาคือบ่มันนี่ สบายดีป่ะลุง
จ้าไปเร็ว
มีมี มี สบายดีป่ะลุง
หมอแปลกแล้วไปดิว่าเรียเบิ่งซินแบบว่าอยากมีเรื่องเลยนะ
โอ้ ไปเด้มามานำอีกวะ
เออ
มี มี ไผเอามาให้ของเล่นน่ะ
ให้มินเด้อ
เออคือเขา
ห้องห้องอีนางบ่โดย ตอนน่ะเฮ้ยตอนตอนยำตำนานมันยังสอนง่ายเนาะให้ว่าโดยมันก็ว่าอันนี้มัน
ไผเอามาให้ของเล่นนี่
เออ อยากหลอกเขาเลย
เก็บเอาก็บ่เว้านั่นนี่ เก็บก่อน ไปเฮาบัดนี้ได้ บ่นะบ่แม่นของโต
อืม
<laughs> เอาซั่นเอาเอาโหดร้ายขนาด
ต่างมาเห็นมือได้นี่พี่ของยังบ่ครบวะ
อย่าอมลูกอย่าอม อย่าอมเอะเอะเบิ่งเสือดำๆยังสิไปอม กินข้าวกับหยังมื้อนี้ บ่ อีนางกินข้าวกับหยัง หึ
ตั้งแต่มาก่อเอวบ่
อีนางกินข้าวกับหยัง ป๊าดงามแท้ไผซื้อมาให้น่ะ ไผซื้อมาให้นาง ขอซะมะ ขอมะ ปันในติจักโต ตัวใดตัวใด ปันในจักอัน เดี๋ยว ปันในจักอัน ไอ้มอดไปไส บ่ มอดไปไส อ้าว เว้าหยังก็บ่เว้านำเลยบาดนี้
ไปอีนางสิเมื่อเล่นน้ำยาบ่หยานอน ใช่เหรอวะ อ่าสองคนนี่มากับบ่สดน้ำอะ
ต้น
อืมเรียนออนไลน์
กล้วยไม้พี่น้อง
เงียบมันไปหาตะแก
เลี้ยวไปเบิ่งด้วย
เบิ่งหยัง
ไม่เห็นเราอยู่ในเถียงหรอกจ้ะ
แต่เห็นแล้วก็เปิดประตูไว้ แล้วออกมาพูดบ่
ออกมา
อ่ะมีแล้วออกมาเลย
โอ้ยมาแต่ดึกกูลงเมื่อเลย
แกต้องมัน
เขาบอกรอบแรงตอนสี่โมง
เออออกมามือก็ต้องเสียแล้ว
แม่ ตอนสามก็ตอนแรง แล้วสี่โมงแล้วก็ออกมาแล้วเพื่อเขาแล้วก็เมื่อ ถามเขาจะ ถามเราแล้ว ถาม
บ่เห็นมาจะชัว กินมาจะชัวกินบ่กล้าทานเนาะ
โอ้ หาเล่นว่าวใช้ว่าวนะ
มาเล่นพี่มา แม่อาเล่นนั่นเนี่ย
อยู่ใช้ว่าวนะ ของเรา
พี่ตาย่านตำใหม่ เขียนไปเขียนมา อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวได้ว่าเจ้าน่ะ
โอ้ย มีแต่เชือกกะแล่นเอาเข้าใจหลายเฮ้ยเอ้ย โพูน
มันเล่นไปยังพอเลย
โพูน
เดินไปรอดนะ
โชมเด้อ ลูกโชมเด้อเด้อ
เอาเอา เอาโชกมาเลย เออเขาจกกระดิ่งมาจกมันอยู่บ่
แม่นยกหน้าโชมแหละ
เฮ็ดหยังกินปะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกิน
ก็สิได้เฮ็ดอีหยังหากัน หนึ่งมัน
อืม
ให้อาขี่หน่อยเด้อ
จักสิกินหยังเนาะ ไปหาหยังก็ยากมันบ่มีบ่แม่นว่ามันยากดอก
แม่น
ไปหาตะกแตนนะเฮ้ย
ลงห้วยหาหน่อไม้เฮ็ดก็ยากอิหยัง
เฮ้ย ส่วนในเข็มไปหาตะกแตน
ไปหาตั๊กแตนทางใด
กูเห็นในคลิปมันเลยว่าโอ้ยสวย นี่
เข้าไปก็ได้นะ
นี่ตัวอีหยัง
อืม
ตะกแตนแดงๆ
ถ้าจะบอกถ้าจะไปผัดเห็ดครัวก็เห็ดครัว
ว่ายามมื้อแลงก็สละไปหากินได้เฮ้ยเฮ็ดแต่กลัวสิได้กินหยัง
อืม อย่าไปนั่งจะได้หักแก็บซะละห้วย เช็ดรถหมอสิหัก
อาล้างให้เด้อ เด้อ อ้าว
โอ้ย
ข่อยสิฆ่ายังข่อยนั่งอยู่
ใช่แล้วครับไปตอนแรกเนาะ
โกยโกยโกยล้มล้มลูกล้ม
ไปบ่เลย
ไป
เจ้าก็ชวนเมื่อกี้มดถึง
<laughs> มันสิเข้าท่าอยู่ <laughs>
ก็โนเขาถามบ่อีมด
มันสิเห็นตั๊กแตนอยู่บ่บ่เคยหา มันต้องคนเคยหาเด้มันจึงสิรู้หม้องมันอยู่
ไปเชิญค่ะ
ตีไปเดียวอันนั้นแหละ
บ่เข็มพุ่น
เอาไม้หาไล่ตีเอาบ่
แม่ต่อยเตาะปลาแท่ปลาไม้ปลาตอหั่นแหละ
อืม
เอาไม้เตาะเตาะเตาะก็มันอันมีมันก็เต้นจ้อยออกมาแหละ
อืม อืมมันบ่ได้บินบ่ได้แหบ่ป้า
อาเทนปลาเทนมาแล้วได้
บางทีมันก็บินคันแดดๆให้มันบิน
อ่า
คันอันที่คึมๆเนี่ยมันบ่บินได้มันก็เต้นต๊อกอยู่หั่นแหละ
อืมจับเอาง่ายๆเลย
อาเทนมาเลยได้
เออคุบเอา
อ่า
ถีบไป เอา
เขาไปกับโล
กระโดด
อ๋อแม่น้องวิ
<laughs> รถเขาโลเอออันโอ้เก่งเด้อ
พอแล้วป้า
อ่า
ค่ะ
ผ่านใจ
ป้าน้องวิ
โอ
แสน้
ย โอ้ย อันนี้ก็เอามานำพ่อนักรถสองเด็กนี่ พากันเรียนแต่ออนไลน์
ส่งกำลังส่งมัน ในครู โรงเรียนตอนแรกบ่ได้ไปแล้วก็ ส่งงานให้ในครู เก็บเรียนลูก มาเล่นน้ำอ้ายเร็วๆๆ
แดง อยู่ในปากกุ้งปาก
ผมอยู่ป่ากุ้งเหมาะ
เออปากนิดหน่อยก็อยู่
อืม
อยู่เบิด โอ้ย บางทีมันก็จับมันตดปุ๊บอยู่แล้วนะมองหน้าใหม่
อืม
เอาเรียเบิ่งคู่กับโคมกัน เอาหมวนเขายัง
เอ้ยเอาคืนไว้เฮือนในเฮานี่
เฮ้ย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  มองฮะ
บ่มีไผเอาดอก
พี่ก้าน
มินได้สิเอาของเจ้า
ที่ก่อนเนี่ยห้าแท้นี่นะโอ้ยแต่กินกินมันดับ
มันมันใหญ่เนาะ
มันไก่คน
ไปพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเรือน
ไปก็อยู่ฝุ่นป่าลง
นี่ อันนี้จงใส่เพิ่นสิเอามา เออ ดินหิน หินดินเอามา ก่อแอวเรือน มาก่อแอวเรือนอันนี้เนาะ หม้องนั่นแหละหม้อง มีดินบล็อกนั่นเด้สิมาก่อแอวมัน เงียบสงบพี่น้องเอ้ย หมู่บ้าน เออมีหมากกะทันอีก เออบ่แม่น <laughs> บ่แม่นของน้องมอด กูของเขาเจ้า บ่เป็นหยังกินได้เฉย ขอเลยเด้อบักทัน ขอนำต้นโลดเนาะ คัก อืม ขนาดเช้าๆเด้อเนี่ย แซ่บเฉย เอาแม้คันเอาได้ เอาคันเอาได้ <laughs> เอาได้อยู่ บ่ ไส เดี๋ยวเบิ่งหยัง บ่ อีนางอีนางล้มล้มลูกล้มโอ้ยเบิ่งแต่ทางบ่เบิ่งฮอดไม้ ปะไปเมื่อไป โอ้ย เก็บกินบักทันพี่น้อง น้องบีเฮา แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ บ่พี่ มาม่าสิสั่นให้ เอาไปนะ หันขนาดเด้อแล่นรีบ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 
ได้บ่อ่านเป็นเดือน เอาไป
ไปสุดนี้นะเดี๋ยวผมเอาตู้เดียว
หอดบ่ได้ต้องสามขีดเขาจะว่า
นอนสามสิบ
ตี
สุดก่อนนะคะ
น่ากินนะ
คือก่อนนี่หามึง
สุดหัวหึงแน่เนาะ
มากินลูก
ลูกเอาเอาจองให้อ่านเด้อเด้อ
นี่เอาจอกให้อัน จอก
เฮ้ย โอ้ย เปลืองขนมเหรอเนี่ยต้องให้มันกินขนม
ร้อยถ้ามีขนมกี่ร้อย เบิร์ดแล้วขนมป่าถามไหน เบิร์ดแล้ว
เอาไหม เบิดเลย
โว้ยเบิร์ดแล้วของเราย่างเลยนะมินเนาะ
ข้านข้านคือกินขนมคือมันแท้
โอ้ยผ่านบริกินผู้เดียว อ่ะ
อันนี้อันนี้นะกินกับ
คร้านเดียวจ้ะ
กินกับไอ้มอสได้เลยนะ
คร้านไปแล้วบัด
ขนมจีนอันนั้นนะ ลูกไข่นะพอแล้วเกี่ยวเขา
อืม
ของทางนี้
อยู่มันแล้วเลยเด้ อยู่ไปกินแล้วลอยกินน้ำลาย กันคันมาม่า
อ้าวคุณจะมากินอยู่มาม่าน้ำต้มกินหัน
โอ้ยขี้เดียดได้ถ่ายคลิปยังไงเนี่ย อีเท่าทาสติ๊ก เด็กกลัวกับแบบนี้เนาะ
อิหยัง ถ่ายคลิปบ่เพิ่นว่า
ทาสติ๊ก
เออ <laughs> ดีแล้วนะ
นี่นั่งเอาผัวบ่
มันจั่ง จั่งบ่ได้เสียเงินไปขอ <laughs> โอ
เอาผ้ามาเก่งที่มาเห็นอะไรบ้านี้
้
อย่าตื่นอ่านแล้วลูก
มามามา โอ้ยกินนะผาแกสิเป็นไหม
<laughs>
เอ้ย
มีสายยังอีกมียังอีก
หมากกะทัน
ข้าวสิปีกมันประอมมาเลย
งาม
กินมากระทัดนะ โอ้ยคือเด้อ
บ่มีแนวเว้า
บ่มีแล้วเว้าแล้วบ่ไป
ลาเลยพี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลก์กดแชร์
เอามาแต่เมื่อคุณทากมาอีกเนาะ
กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้ากับน้องบี้สบายดี
บ่ค่อยได้มีโอกาส